ต่อไป การแสดง รำกลองยาว
ไหนเล่าไปสิครับกลองยาวเป็นยังไงครับ อันไปทางท่านท่านผู้ชมหน่อยครับ อ่า อันนี้เป็น ประเพณีใช่ไหมคะค่ะ เป็นประเพณีของไทยเรานะคะซึ่งสนุกสนานมากเลยนะคะเดี๋ยวจะได้รับชมนะคะะบอกรายนามผู้แสดงสิคะ ค่ะ
หนึ่งเด็กชายโฟกัส
อ่าธรรมะสวัสดีครับ สองใครคะ
สองเด็กชาย
เด็กหญิงปันวสานะคะน้องอะไรคะ
สี่
น้องซีนนะคะสามเด็กชายสรัญยูภาคศรีน้อง
น้องมีโน่
ค่ะสี่เด็กชายบารมีสุมิตรไตร
น้องปังปอน
นะ อ่า ใช่ป่ะคะน้องเจนค่ะ น้องเจนค่ะธรรมะสวัสดีครับค่ะห้า เด็กชายชานนท์พระบัณฑิตน้องน้องอะไรคะคุณฟุ๊ก น้องอะไรคะ ทางขวามือค่ะ น้องปัง
น้องปังปอน
น้องปังปอนนะคะวันนี้ก็จะได้มาแสดงรำกลองยาวนะคะค่ะ
เชิญท่านผู้ปกครอง ดูได้
พูดเพราะๆหน่อยสิครับ นะ ลำสวยเดี๋ยวมีรางวัลนะคะลำสวยๆเลยเร็ว สาวเดียวนะคะสาวเดียวค่ะโอ้โหมันมากเลยนะคะ อ่าน้องปังปอนน้องปังปอนตีด้วยค่ะ เต้นด้วยเต้นด้วยเร็วเต้นด้วย เต้นด้วยค่ะน้องเจนน้องปังปอนเร็ว สาวเงยหน้ามองหน่อยนะคะเงยหน้ามองผู้ชมหน่อยอ่า ยิ้ ยิ้มหน่อยด้วยค่ะยิ้มหน่อย โอเคงามมากเลย อ่าขอเสียงปรบมือท่านผู้ปกครองนะคะค่ะน่ารักมากเลยนะคะชุดรำกลองยาวนะคะ